นี่ทางพ่นจริงครับ พ่นจริงเป็นแบบ เอาพ่นพิษของจริงครับ มา มาพ่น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  พ่นพ่นพ่น พ่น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  อุ้ยจ้านี่พิษมันพิษไหวเลย จับไปดูครับ จับไปได้ใครจะกวดจับไม่ไป เหมือนกันครับ เดี๋ยวแต่เรา safety เรื่องสายตา นะครับ สายตานิดนึง เป็นสิ่งที่ต้องระวัง ลักษณะกระดำกระด่างพ่นได้โอเคครับผม